ไม่มีแล้วค่ะ มุกหมด
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ทิม
พี่อาร์ตตกใจหมดเลยค่ะ
เรามีเรื่องต้องพูดกันแล้วนะทิม
เรื่องอะไรเหรอคะ
ทิมทำตัวเหลวไหลมากแล้วรู้ไหม
อะไรกันคะ
ทิมทำตัวไม่ดีเลยอ่ะ ทิมทำอย่างเงี้ย พี่เสียใจนะ
อะไรกันคะพี่อาร์ต พี่อาร์ตเป็นอะไรอ่ะ นี่ถ้าเกิดไม่พูดอะไรให้ทีมรู้เรื่องนี่ทีมเข้าบ้านแล้วนะคะ
พี่รักทิมอ่ะรู้ไหม พี่รักทิม
คุณอาครับ คุณอา คุณพาให้มาตามไปที่หน่วย เอ ครับ
ตายแล้วอุ๊ย อ้าวอันนี้ก็เป็นอุ้ย อุ้ยตายแล้วว้าวอุ้ยตายคุณอาร์ตขามาพอดีเลยค่ะคุณอาร์ตช่วยหน่อยสิคะเนี่ยรัดงงไปหมดแล้วค่ะคอมเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณอาร์ตคุณอาร์ตขาเนี่ยเออคุณพาโอ๊ยยังไม่เห็นเลยค่ะยังไม่มาค่ะยังไม่มา
คุณพาล่ะ
อุ้ยตายแล้วอันนี้ก็เป็นนะคะ
อืม
เออ
แล้ว
เออเนี่ยเนี่ยดูสิคะมันเป็นอย่างนี้ค่ะรัดรัดทำอะไรไม่ถูกเลยอะค่ะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
คุณอาร์คครับ
มีอะไรเหรอครับ
ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ
ครับ
คือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ มันเสียยังหาสาเหตุไม่เจอ แล้วพอดีผมต้องรีบไปรับสอนที่โรงพยาบาล ผมอยากให้คุณ
อ๋อ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
อืม เออ เออ เออทิมจะไม่ทำอย่างนี้อีกค่ะ เออ
ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ
เออ ทิมทิมผิดเองอะค่ะ ทิมหลับในเวลาทำงานน่ะ คือ เมื่อคืนนี้ทิม ทิมนอนไม่หลับอะค่ะ
อืม
เอ่อ เมื่อคืนนี้ เอ่อมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพาคิดนะคะ จริงๆนะคะคุณพา
แล้วคุณรู้ได้ไงผมคิดอะไร
อืม เอ่อคุณพาเป็นอะไรไปหรือเปล่าคะเนี่ย
คอมพิวเตอร์มันโดนไวรัส ตอนนี้กำลังกู้อยู่ ถ้าทำไม่สำเร็จก็แย่เลย คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
ทีมเอาใจช่วยคุณนะคะ
ฮัลโหล
พิทัศน์ผมเองนะผมแย่แล้วพิทัศน์
อะไรอีกล่ะ
ก็ผมบอกพิทัศน์ไปแล้วพวกเขารู้แล้วว่าผมแอบขโมยข้อมูล พิทัศน์ต้องช่วยผมนะ เราจะต้องหนีไปด้วยกันนะพิทัศน์
ก็พี่บอกแล้วไงว่าถ้าจะหนีก็หนีไปคนเดียวเลยอ่ะ
ทำไมพิทัศน์ทำงี้กับผม ผมทำทุกอย่างเพื่อพิทัศน์นะ
พูดพอหรือยัง
ผมให้โอกาสพิทัศน์ครั้งสุดท้ายให้ไปเจอกันที่เดิม ถ้าพิทัศน์ไม่มาเจอผม
ทำไมโชติจะทำอะไรอ่ะ โชติ โชติ โถ่เว้ย
โชติ โชติไปไหนน่ะ
ไปเช็คตั๋วเครื่องบินให้พ่อครับ
อ้าว พ่อจะมาเหรอไม่เห็นบอกกันเลยนี่ แล้วนี่โทรไปเช็คแล้วยังล่ะ ขับรถออกไปนะมันเสียเวลาเปล่านะ
เออโทรไปแล้วสายไม่ว่างสงสัยโทรศัพท์จะเสีย ผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวพี่ฝากหนวดไปกับโชติคนหนึ่งนะ ว่าใช้หนวดเข้าไปเอาของแถวนั้นพอดีเลย
เออ
ไม่ได้เหรอ
ได้สิครับ ไปเลยครับ เดี๋ยว ผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ตามสบายครับ
ฮัลโหล
พิทัศน์ ผมแย่แล้วพิทัศน์
นี่เอายังไงอะฮะ
ผมออกมาแล้วแต่เขาตามผมมาด้วย ผมทำไงดีพิทัศน์
จะทำยังไงอะเหรอ กลับฟาร์มไปซะแล้วเลิกฟุ้งซ่านสักทีป่ะ
พิทัศน์
คุณโชติ
วันหลังถ้าที่บ้านไม่มีน้ำอีก ไปอาบน้ำบ้านผมก็ได้นะครับ
นายครับนายหมู่หมู่พ่อพันหน่วยเซอารวาสครับ ไม่ทราบคุณอาจไปไหนครับ
เหรองั้นเดี๋ยวฉันไปเอง
ครับผม
เออให้ทิมไปด้วยได้ไหมคะ
ได้สิระวังตัวหน่อยนะไป
ผมสันดันไว้ดันไว้เดินเข้าด้านนู้นเดินเข้าด้านนู้นด้านนู้น นั่นแหละนั่นแหละดีแล้วเออมัดเลยมัดเลย มัดไว้มัดไว้ มัดเลย อ้อมไปด้านนู้นด้านนู้น เฮ้ยหลุดช่วยกันจับเร็ว
จับเร็วจับเร็วจับเร็ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกันมือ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 ไปกันมือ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 ไป
ไปไปใช่เปิดประตูได้
ใช่ระวังนะระวังนะ
คุณพาคุณพาเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยอุ้ยคุณพา โอ๊ยตายแล้วนี่ นี่ เลือดเยอะมากเลยอะค่ะนี่เออคุณไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าค่ะ โอ๊ยคุณพาเบาๆนะคะ
ทิมทอง ทิมเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ไปก่อนเลยค่ะ ดีๆนะคะ ก็พอหน่อยนะจ๊ะ
อ้าวเป็นอะไรอ่ะหลีกสิ นี่ดูแลเจ้านายกันยังไงไปพาไปขึ้นรถไปโรงพยาบาลเร็ว ต้อง